สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็คิดอยากจะทำยำ เลยไปเจอน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด จริงๆมันไม่ใช่น้ำยำค่ะ มันไม่ใช่น้ำยำ แต่อยากจะทำเป็นยำเนาะ ก็เลยทำเป็นเมนูง่ายๆนะคะ แม่ก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะคะ เป็นแบบ เมนูปลวกๆนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเนาะ นี่น้ำจิ้มตัวนี้นะคะ ซื้อได้ตามแมคโครนะคะ หาซื้อได้เลยนะคะ ขวดละ สามสิบ สามสิบหรือ สามสิบห้า บาทเนี่ยนะคะ มาลองดูกันเลยว่าเราจะทำอะไรเมนูอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็ลวก แล้วก็ผสมกับ ยอดทานตะวันอ่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นพริกสดนะคะ อันนี้จะเป็นหมูชิ้นค่ะ หมูชิ้นที่เราลวกแล้วนะคะ หมูชิ้นที่ลวกแล้ว แล้วก็จะต้องเอามา ต้องการเป็นชิ้นใหญ่ๆนะ แล้วก็เอามาลวก แล้วค่อยจะมาคลุกผสมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นวุ้นเส้น วุ้นเส้นสดนะคะ วุ้นเส้นสดนะคะ นี่ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นชามนะ เตรียมจะใส่ปรุงเข้า เข้าไปด้วยกันนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะ เอาผักใส่ก่อนนะคะ ใส่พริกลงไปเลย ก็ วุ้นเส้นนะคะ อันนี้คือแบบจะลวกแล้วก็ทำง่ายๆเนาะ ก็เป็นเมนูง่ายๆช่วงโควิดนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูนะ หมูชิ้นใหญ่เลยนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ตามด้วยน้ำยำตัวนี้นะคะ <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ไม่ใช่น้ำยำ มันสามารถทำยำได้นะคะ อยากทำคลิปนะคะ ก็เลยลองทำเล่นๆดู ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ หนึ่งนะคะ หนึ่งช้อน สองช้อน น่าจะประมาณสี่ช้อนนะคะ อ่า สี่ช้อนแล้วนะคะ ตัวนี้เขาทำขายออกมาเป็นขวดเนาะ ก็ เนี่ยค่ะ ส่วนผสมก็มีน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาแท้กระเทียมนะคะ พริกขี้หนู ผักชี น้ำมะนาวสดนะคะ แล้วก็น่าจะมี มีเครื่องปรุงที่ทำให้แบบรสชาติมันเข้มข้นขึ้นนิดนึงนะคะ ดูได้เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ตราโคคาจัง ตาโคคาจังนะคะ รีวิวน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อกี้มันสะดุดไปเนาะ โอเค เรียบร้อย ลองชิมดูนะคะ ชิมเห็ดเข็มทองก่อน อืม ได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะคะ ใครที่ชอบทานผักเนาะ หรือว่าเมนูง่ายๆที่แบบไม่ต้องออกไปหาซื้อวุ่นวาย ทำกินเองกินหลายคนได้ ทานตะวันนะคะ อร่อยค่ะ เพิ่มความนัวใส่เข้าไปอีก ใส่ไปอีกสองช้อน ทั้งหมดห้าช้อนนะคะ ทั้งหมดห้าช้อนนะคะ ก็ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่แปลว่าได้นะคะ ครัวแบบง่ายๆ แม่ก็ทำกับข้าวประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วันหลังจะมาทำคลิปง่ายๆให้ดูนะคะ โอเค ได้แล้ว ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อร่อยอยู่นะคะ นี่เลย แบบนี้เลย ถึงหน้าตาจะซีดเซียว แต่ก็อร่อยอยู่นะคะ โอเค ฝากดูกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย